พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าการจับกุมตัวทนายอานนท์นำพานะคะแล้วก็คุณไม้ระยองเนี่ยเมื่อวานนี้ตามหมายศาลของธัญบุรีนะคะมีการจับกุมตัวไปล่าสุดเนี่ยเวลาประมาณ 5:30 ของเมื่อวานนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยออกมาพบมวลชนแล้วนะมีการปล่อยตัวออกมาโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะแล้วก็ไม่ต้องวางหลักทรัพย์ด้วยเพราะว่ามันมีสสของพรรคก้าวไกลอะค่ะมาเป็นนายประกันแต่ทางนี้ศาลก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะคะปล่อยตัวออกมาให้มาพบกับมวลชนซึ่งทนายอานนท์กล่าวว่าศาลเนี่ยได้ให้ประกันตัวโดยที่ไม่ต้องวางหลักทรัพย์หลังจากนี้ก็จะต้องมารายงานตัวต่อศาลโดยศาลเป็นที่พึ่งที่เดียวเป็นกำแพงและกันชนให้กับประชาชนกับเผด็จการที่จะมาทำร้ายต้องขอขอบคุณอาจารย์บุญเลิศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสสจากพรรคก้าวไกลที่มาเป็นนายประกันให้นะคะทางด้านนายภานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยองเนี่ยก็กล่าวว่าขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจในวันนี้และทุกคนตั้งแต่เมื่อคืนเลยที่ตนเนี่ยถูกควบคุมตัวมาจากจังหวัดระยองเลยนะคะส่วนตัวก็จะขอยืนหยัดขอสู้จนกว่าพวกเราจะได้ประชาธิปไตยคืนมาค่ะ
ครับ ขณะที่ที่ต้องจับตานะครับวันที่ 19 กันยายนนี้ Facebook มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประกาศจะมีชุมนุมใหญ่อีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องตามกันต่อนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ